โอ้ยครับผมพี่น้อง เขางอกเลยครับผม มาเบิ่งเขาครับ เห็นบ่ครับพี่น้องอุ้ยเกิดงามครับพี่น้องเอ้ยวานบอกยัง บ่ได้พอดีเลยครับผม เขาอายุ เกิดเสมอเลยครับ โอ้เขาอายุได้ สัปดาห์หนึ่งพอดีครับผม ถือฝนมา สองเทือครับ ดินก็เริ่มเปียกแล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่าโอเคโอเคอยู่ครับผม เดี๋ยวย่างเลาะไปทั้งพุ่นครับพี่น้องย่างเลาะไปทั้งพุ่น พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ พอหอมปากหอมคอครับผม <laughs> เอาหอมมะลิสุรินทร์เฮาครับผมพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม เขาหนึ่งสัปดาห์นี่ถ้าแนมไกลๆไปสิถ้าแนมไปเนาะครับผม แต่ไปแนมข้างล่างนี่ชัดแจ๋วเลยครับ เกิดขึ้นมางามพอดีเลยครับพี่น้องเลย เขาเป็นเขานักครับผม เขาหอมมะลิ115ครับผม ครับผม เกิดเสมอ เสมอกันเมื่อไหร่ครับ เบิ่งเขาครับผมสิมาติดตามให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผม เพราะว่าปีนี้ไถวาน ไถหุด ไถกบนี่3รอบครับผม ไถกบ3รอบ ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งทัพพุ่นครับผม ข้าวหอมมะลิพันธุ์หนักนี่ของจังหวัดสุรินทร์นี่ สิมีกข115 105ครับผมพันธุ์หนักพันธุ์เบาเฮา นี่ครับผมถือว่า เกิดขึ้นมาสวยเลยครับพี่น้อง เดี๋ยว ส่องเบิ่ง เสมอปรึดเลยครับ เสมอปรึด ครับผมเขานี่ หอมมะลิ พันหนักพันเบา115กับ105นี่ สิต่างกันครับผมถ้าพันเบานี่สิเกี่ยวกันเกี่ยว15ห่างกันประมาณ15มือครับผม ถือว่าโอเคครับผมเกิดเสมอแห้งครับพี่น้อง สองหูครับผมหูน้องกับหูพี่ เขาแทกนอขึ้นมาแล้วครับผมพี่น้องทุกผู้ท่าน เสมอปรึ้นเลยกข105กับกข115แต่ผมเห็นพันหนักครับผม ถ้าเขาพันเบา พันเบานี่ก็ร้อยเท่าไรกับพี่น้องอู้ สับสน เอาไว้ครับพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเขาเห็นผลงานฝีมือเจ้าของครับผม ปีนี้ วาน คนเดียวครับผม วานเอง ชงเองครับผมให้มันได้หูไปเลยว่า ฝีมือเฮามันเป็นจังไดครับผมพี่น้องทุกท่าน ถ้าเขามะลิพันเบา เขามะลิพันเบา พันเบานี่มันจะได้เกี่ยวกันเขาพันนะครับผม อายุกันที่เก็บเกี่ยวกับสูสีกันครับผม5 ถึง 6 เดือนครับผม ยอดครับผมพี่น้อง ทุกผู้ตันครับ อู้เสมอไปเลยครับผม ครับผมพี่น้องเข้ามาทักทายกันครับผมกับบ่าวนอวัชรกร สร้อยจิตรครับผมมาจากวัดครับผม ย่างไต่แดดก็เหงื่อแตกครับ โอ้งานหลายครับ เดี๋ยวได้สีงานทั้งสวนทั้งเขาครับผมแต่ผมจะอัปเดตไอ้เขาหอมมะลิตอนนี้ผมเรียนพันนักครับผม มาฝากพี่น้องเรื่อยๆนะครับเด้อพี่น้อง อัปเดตเขาตอนนี้เขาอายุได้1 สัปดาห์ครับผม7 มื้อครับผม ถือว่าหวานทุบแรงหญ้าบ่เกิดเพอร์เซ็นต์กะสิ พอดีตอนนี้ผมแปลงทดลอง20 ไร่ครับพี่น้องแปลงทดลองคือ แปลงทดลอง20 ไร่ ไถกบ3 รอบครับผม แล้วก็ต่อสร้างเขานี่เฟื่องนี่บ่มีการจูดครับผม คือมาเฮามาเบิ่งแปลงทดลองของเฮาคือเฮา อยากเบิ่งว่าแต่ละปีคือเฮาบ่ต้องจูดเบิ่งว่าเป็นจังไดเฮาสิรักษาสภาพดินคือเฮาสิบ่ใส่เคมีนะครับผมพี่น้องทุกท่านครับผมสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆครับผม แต่ละปีสิเฮ็ดบ่คือกันครับผมแล้วก็ปีใด เฮาก็ศึกษาในคลิปด้วยพี่น้องเอ้ย เพื่อมันลดต้นทุนให้เฮาได้เพราะว่ามีการหว่านถั่วผานนำครับผมพี่น้องไปเบิ่งครับ โอเคนะครับผมพี่น้องไทยพี่น้องได้เบิ่งพอหอมปากหอมคอครับผม ข้าว หอมมะลิ105ครับผม เสมอปรึดเลยครับผม แปลงทดลอง 20 ไร่ครับผมไถกบ ไม่จุดตอซังข้าว ไม่จุดฟางครับผม ปั่นโรตารี่รอบนึงครับผมไถกบ3รอบครับผมเราก็ศึกษาให้พี่น้องได้เบิ่งบ่าวน้องก็ ศึกษาให้เบิ่งแต่ละปีครับผมเพื่อได้ลดต้นทุนของเจ้าของ เพื่อเป็นผลดีต่อพี่น้องเกษตรกร ครับผมเป็นข้าวขึ้นชื่อในจังหวัดสุรินทร์เฮาครับผม ข้าว หอมดอกมะลิ105ครับผม มาตรฐานครับพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม อายุ1สัปดาห์ครับผมพี่น้อง อย่างไรก็ ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรนะครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกท่านครับผม เฮงเฮงเฮง ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกผู้ท่านครับผมปราศจากโรคภัยไข้เจ็บครับพี่น้องเดี๋ยวจังได้ก็ที่เขาไปสวนไปเอาถังครับผม ครับพี่น้องทุกผู้ท่านครับผมหอมปากหอมคอนะครับเนาะ สัปดาห์หนึ่งกสิมาถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผมข้าวหว่าน นาปีครับผม